วิธีการทำเฉาก๊วยนมสดน้ำตาลทรายแดงด้วยน้ำตาลทรายแดงที่ไม่หวานมากเกินไปครับ มาดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยครับ มาทำเฉาก๊วยนมสดกันครับ วันนี้ผมใช้เฉาก๊วยก้อนแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมซื้อเฉาก๊วยมานะครับ นี่เลย เดี๋ยวเรามาหั่นเฉาก๊วยกันก่อนครับ ครับ เดี๋ยวเรามาหั่นเฉาก๊วยกันนะครับ ผมจะหั่นชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ จะได้ตักทานได้อร่อยๆ เต็มคำเลยครับ ก็เฉาก๊วยก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการใช้นะครับ หากเรานำไปใส่รวมมิตรเราจะใส่ชิ้นใหญ่หรือจะหั่นชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับ นะครับ ผมก็จะหั่นเป็นแท่งๆนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำเฉาก๊วยนมสดกันเลยครับ สำคัญนอกจากจะเป็นเฉาก๊วยนะครับ คือตัวหลักแล้วนะครับ ก็เราจะใส่นมข้นจืดนะครับ คาร์เนชั่นนะครับ และนี่ก็เป็นน้ำอ้อยนะครับ เป็นน้ำอ้อยผงแบบนี้นะครับ ก็รสชาติจะไม่หวานมากเหมือนกับน้ำตาลทรายขาวนะครับ จะให้ความหวานและความหอมนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ เราใส่น้ำแข็งก่อนเลยครับ อันต่อมาก็เป็นนมสดเลยครับ ใส่นมสดลงไปจุกๆแบบนี้ได้เลยครับ แล้วเราก็จะตักเฉาก๊วยใส่ลงไปนะครับ หรือน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงเนาะ อันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยนะครับ เป็นน้ำอ้อยนั่นเองครับ สามารถใส่เยอะๆได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเฉาก๊วยนมสด น้ำตาลทรายแดงนะครับ เลยใช่ไหมครับ เฉาก๊วยนมสดน้ำอ้อยนะครับ หรือน้ำตาลทรายแดงนั่นเองครับ ทำไม่ยากแถมอร่อยอีกด้วยครับ เฉาก๊วยนมสดครับ